สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ five Minutes UX UI Podcast Podcast ดีๆ ที่จะพาทุกคนไปรู้จักเรื่องของ UX และ UI ง่ายๆเพียง ห้า นาที และพบกับผมเช่นเดิมนะครับ กิจใจน้อย ชิป Managing Director ของ Upskill UX วันนี้นะครับ มิติใหม่แล้วก็แปลกใหม่หน่อยนะครับ เรามาเป็นภาพนะครับ และมีเสียงด้วยนะฮะสำหรับใครที่อยากจะฟังพอดแคสต์แบบเดิมๆนะครับ ก็อาจจะเห็นเป็นรูปแบบของเสียงนะครับใน Spotify หรือในช่องทางอื่นๆนะครับ เรายังคงมีอยู่ แต่วันนี้เรามาแบบเป็นภาพด้วยบางทีเราอยากเห็นเนาะว่าเอ้ยผมคือใครวะไอ้กิจใจน้อยไอ้ชิปเนี่ยคือคือใครนะฮะ เรามาถึง อี พี ยี่สิบห้า แล้วลงเอ้ยเห็นแต่รูป cover ว่ะ แต่เราไม่รู้ว่ามันคือใครนะฮะ วันนี้เรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าเฮ้ยผมคือใครด้วยเนาะอาจจะได้เห็นหน้าตานะครับ จะได้คุ้นๆกันนะครับ วันนี้เราตั้งใจนะครับที่จะมาพูดคุยเรื่องประเด็นสำคัญมากเลย อี พี ยี่สิบห้า ต้องมีอะไรสำคัญเนาะ ยี่สิบห้า อายุที่เป็นวัยเบญจเพสใช่ไหม ยี่สิบห้า อี พี ยี่สิบห้า นี่สำคัญมากนะครับ ก็คือการเตรียมตัวนะครับ เข้าไปฝึกงานหรือสมัครงานนะครับ หลายๆ ครั้งผมจะเห็นเอฟเฟกต์เสมอเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เริ่มเริ่มหัดนะครับ หรือเริ่มโอเคไปเรียนเวิร์กช็อปมานะฮะทำ ยู เอ็กซ์ process ทำผลงานมาแล้ว เฮ้ยแต่ทำไมเราไม่ถูกเรียกสัมภาษณ์สักทีนะครับ หรือเราไม่ถูกเข้าไปแบบโอเคเรียกไปแล้วก็ไปสัมภาษณ์ไปคุยงานนะครับ หรือไปสัมภาษณ์แล้วก็ยังถูกปัดตกอีกนะครับ วันนี้ผมมาค่อยๆจูนให้คุณเนาะกับสองเทคนิคนะครับ เทคนิคที่หนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปโอ้โหไปสัมภาษณ์นะครับ ไปยื่นพอร์ตฝึกงานสมัครงานนะครับ สิ่งที่ต้องรู้อย่างแรกเลยก็คือ รู้เขาครับ อ่างงไหมงงไหมเป็นคำง่ายๆเลยรู้เขานะฮะ คือต้องบอกงี้นะว่าครับว่าเอ่อเวลาเราไปสมัครงานหรือไปฝึกงานเนี่ย เรามักจะบอกว่าเอ้ยฉันทำอะไรได้ถูกไหมฉันทำอะไรได้ ฉันทำ ยู เอ็กซ์ Design Process ได้ ฉันทำ ยู ไอ โคตรเจ๋งเลย โปรเจกต์ฉันแม่งโคตร proud เลยนะครับ แต่เราไม่เข้าใจว่าคนที่อยากจะได้คุณเข้าไปสมัครงานไปเป็นพนักงานหนึ่งคนเนี่ย หรือไปฝึกงานเนี่ยเขาต้องการอะไรนะฮะ เราไม่ค่อยเข้าใจเขาอะเราบอกว่าโอเค ฉันมีพอร์ตหนึ่งอัน ฉันก็ยื่นหมดแม่งหมดเลยนะครับ บางคนก็ต้องการ ยู เอ็กซ์ บางคนต้องการ ยู ไอ บางคนต้องการ skill ครึ่งครึ่งบางคนต้องการคนที่รู้ business ด้วยนะฮะ อันเนี้ยสำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าเราไปดูนะครับเว็บไซต์ต่างๆ เราจะมีใช่ไหม job โอ้โห จุดจุดจุด job เว็บไซต์เยอะแยะมากมาย ขอนิดนึงนะฮะ ขอให้คุณนะครับทุกคนน่ะอ่าน job description ก่อนนะครับ responsibility นะครับ หรือหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับ ว่าเขาต้องการคนคนนี้ไปทำอะไร และสำคัญก็คือว่าคุณจะได้เข้าใจว่าคนที่ อ่าตำแหน่งที่เขาต้องการเนี่ยเขาต้องการคนแบบไหนนะครับ skill อะไร แล้วเรา match ไหมเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าปัญหาที่เราเกิดขึ้นนะอย่างอย่าง step ยังไม่ถึงสัมภาษณ์นะก็คือว่าเราพยายามเอ่อส่งสิ่งที่เหมือนกัน เราเก่งอะไรเราก็ส่งไปนะครับ มันไม่ใช่สิ่งที่ต้องการ บางคนเก่ง ยู ไอ มาก แต่ไปส่ง สมัครงาน ยู เอ็กซ์ ดังนั้นเอ้ยมันก็ไม่แปลกใช่ไหมว่าโอ้มันไม่ match กัน มันก็ไม่ได้ไปสัมภาษณ์นะฮะหรือบางคนโอ้โห ยู เอ็กซ์ มากเลยแต่เฮ้ยไปส่งฝึกงานคนที่เป็นแบบตำแหน่งที่เป็น ยู ไอ นะครับเนาะเออเราลองดูนิดหนึ่งเนาะถ้า ยู เอ็กซ์ เขาก็จะเขียนมาเลยทำ user research ทำอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ ยู ไอ อาจจะมีบรรทัดเดียว โอเค แล้วก็เขียนว่า wireframe เนาะอันนี้คือ skill ของพวก ยู เอ็กซ์ นะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นพวก ยู ไอ เฮ้ย เขาจะเขียนตั้งแต่แรกเลย พวกทำ design system เฮ้ย มีความเข้าใจ library component ออกแบบปุ่ม ออกแบบเออความสุนทรีภาพนะครับ ใช้งาน tool อย่างดีเยี่ยมนะครับ มี skill กราฟิกอะไรพวกเนี้ย เออเขาจะเขียนพวกนี้ไว้นะครับ ดังนั้นก่อนที่จะไปสมัครงานยื่นฝึกงานนะครับ อ่าน detail เขานิดนึงนะครับ เขาต้องการอะไร ต่อไปนะครับ พอเรารู้แล้วนะครับว่าเขาต้องการอะไรหรือรู้เขาแล้วเนี่ยจากข้อที่หนึ่งเนี่ยเราต้องมารู้เราด้วยนะฮะรู้เราคืออะไร รู้เราคือเราทำอะไรได้บ้าง และทำได้ดีอะไรบ้างนะครับ ผลงานเรามีอะไร match ไหมนะครับเนาะคือเวลาเรายื่นสมัครงานหรือฝึกงานแน่นอนนะครับ ในสายงานดีไซน์เนี้ยผมผมอยากให้เตรียม สอง อัน หนึ่ง คือเรซูเม่ต้องมีอยู่แล้วนะครับ เป็น information ของเราเนาะข้อมูลส่วนตัวของเรา ดังนั้นเรซูเม่ของเราเวลาเขียนนะครับโน้ตไว้เนาะอันนี้มันเป็นพอดแคสต์ผมไม่ได้ลง detail ให้นะครับ เวลาเขียนให้เขียนนะครับ ตรงหรือ match กับสิ่งที่เราจะไปสมัครเนาะเพราะอะไรนะครับ เพราะหนึ่งคือถ้าคุณไม่เขียน match คุณเขียนว่าฉันดีไซน์เอ่อ ยู ไอ ได้ great แต่เลยเยี่ยมมากนะฮะคำถามก็คือว่าเฮ้ยพอไปอ่านดูดีๆอ่ะมันไม่ดูน่าสนใจ หรือถ้าไม่ match ก็โอเคเอาออกง่ายๆเลยนะครับ port ยังไม่ต้องดูเลยด้วยซ้ำเนาะดู information เราก็รู้ละนะครับ อันที่สองนะครับตัวของ portfolio นะครับคำแนะนำของผม portfolio เวลาจัดเรียงนะครับ อย่าอย่าใส่ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำได้ เฮ้ย เฮ้ย แปลกไหมแปลกไหมสมมติว่าคนคนหนึ่งเป็น graphic designer มานะครับ มีประสบการณ์นู่นนั่นนี่มาเนี้ยคำถามก็คือคุณจะไปเป็น ยู เอ็กซ์ ยู ไอ อ่ะ คุณจะไปใส่กราฟิกหรอ หรือเป็นอะไรที่ เฮ้ย มันไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากจะดูนะฮะ ดังนั้น เวลาใส่ข้อมูลเข้าไป ใส่ข้อมูลให้ให้ match อย่างเช่นเฮ้ยเราจะไปสมัครเป็น ยู ไอ อ่าเราเคยทำผลงาน ยู ไอ อะไรบ้างออกแบบเว็บไซต์ออกแบบแอปเรียงไปนะครับ อาจจะใส่สัก สองถึงสาม งานหรือ สี่ งานอ่ามากสุดเนาะแล้วโอเคงานอื่นให้เป็นปลีกย่อยนะครับ ไม่ต้องลง detail ถึงขนาดนั้นว่าคุณทำอะไรได้นะฮะใส่สิ่งที่สำคัญที่เขาควรดู หรือถ้าเป็นคำแนะนำอีกอันหนึ่งของผมก็คือว่าผลงานนั้นเป็นสิ่งที่เราภูมิใจ เราอยากทำเราทำได้ดีมากๆนะครับ ใส่เข้าไปเนาะและต้อง match กับ job ที่เราไปสมัครด้วยนะครับ บางคนเป็น ยู เอ็กซ์ เนาะแต่ใส่ผลงานแค่ ยู ไอ เฮ้ยฉันทำ output ผลงานตัวนี้ออกมาเว็บไซต์ตัวนี้แอปตัวนี้ทำ data visualization ตัวนี้ออกมา ใส่แค่รูปภาพ ถ้าคนที่เป็น ยู เอ็กซ์ ลองใส่ case study ไหมนะครับเนาะหรือโอเคใส่ case study ก็ได้เป็นรูปภาพนะครับ และมีลิงก์ให้เขาไปอ่านเองก็ได้นะครับเนาะหรือเราค่อยไป present ก็ได้เนาะถ้ามันผ่าน เราจะได้เห็นนะครับว่าเฮ้ยเวลาที่เราเราเข้าไปยื่นเรซูเม่นะครับฝากเรซูเม่ไว้ใน job บาบาบาอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยเฮ้ยเราจะได้เห็นว่า เอ้ยมัน match นะ มันใช่นะ และสิ่งสำคัญคำแนะนำสุดท้ายที่ผมจะแนะนำก็คือ อย่ามีอันเดียวนะครับ มันไม่มีอะไรในโลกที่ที่ตอบโจทย์ด้วยอันเดียวนะครับ เราต้องเรียนรู้นะครับ สมมุติว่าเราโอเคหว่านเรซูเม่ตัวนี้ละหนึ่งอาทิตย์ เฮ้ยมันไม่มีคนที่ call มาเลย โทรมาหรือว่าคุยนะครับ เฮ้ยคำถามก็คือว่าเราควรจะ improve ไหมนะครับ ในฐานะที่จะไปเป็น ยู เอ็กซ์ ยู ไอ เนี่ย คุณ empathy แล้วใช่ไหมว่า เฮ้ย เหมือนเราเอาเรซูเม่แล้วเอาไป test ในระบบจริงๆ มันไม่มีคนโทรมาคำถามก็คืออะไรที่ทำให้ไม่มีคนโทรมา นะฮะ เนาะ ตรงไหนนะครับ skill ที่เราใส่ work experience education ไป take course อะไรมัน matching กับสิ่งที่เขาต้องการไหมนะครับ เวลาสแกนเรซูเม่พวกนี้สำคัญมากเลย ทั้งหมดสมมติผมสแกนทั้งหมดเนี่ย job ยู เอ็กซ์ เฮ้ยมันมี keyword ที่มันตรงกับ responsibility ของ job นี้ไหมถ้ามีโอเค มันน่าจะเป็นคนที่น่าจะตอบโจทย์ แล้วค่อยไปดู port นะครับ port ก็อย่างที่ผมบอกเนาะเรียงผลงานที่ match กับงานที่เราคุณจะไปสมัคร สมมติว่าคนคนหนึ่งจะไปสมัคร ยู เอ็กซ์ แต่คุณใส่ ยู ไอ ดังนั้นมันก็วัดใช่ไหมเออนะคือแบบนี้นะครับ ค่อยๆ จูนไปแบบนี้นะครับ อี พี นี้จริงๆ อาจจะนานนิดนึงเนาะเราตั้งใจที่จะเฮ้ยมันเห็นหน้าเห็นตากัน แล้วก็ได้มาคุยกันนะครับ โอเคสำหรับใครที่คิดว่าพอดแคสต์นี้โอเคนะครับ ก็ยังไงกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ให้เราได้ หรือใครที่กำลังมีปัญหาเรื่องนี้นะครับ เรื่องของการสมัครงานยื่นฝึกงานนะครับ คุยงานต่างๆนะครับ สามารถทักเข้ามาในแฟนเพจ Upskill UX ได้เลยนะครับ เนาะทักแชทเข้ามาคุยกันนะครับ อาจจะมีแบบเอ้ย นัดคุยกันดีไหมนะครับ โชว์ผลงานกันเนาะเออจะได้ช่วยกันปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ใครที่กำลังสนใจเรื่องของคอร์สเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอ็กซ์ Designer นะครับ ยู ไอ Designer นะครับ หรือเป็น ยู เอ็กซ์ Researcher นะครับ รอติดตามเร็วๆนี้นะครับ เราจะมีคอร์สเรียนมากมายนะครับ อีกทั้งนะครับ ใครที่ยังสนใจเรื่องของการเวิร์กช็อปนะครับ อาจจะเป็น หนึ่ง วันเวิร์กช็อปเต็มๆเลยนะครับ หรือเป็น Bootcamp นะครับ เรื่องของ ยู เอ็กซ์ และ ยู ไอ นะครับ ยังไงฝากติดตามในแฟนเพจด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ